แนะนำชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ แบบสวมทับเข้ารูปค่ะ จากที่เห็นตอนแรกนะคะ เราสวมชุดหุ้มเบาะรถยนต์แบบเข้ารูปเนี่ยแทนชุดหุ้มเบาะรถยนต์แบบฟรีไซส์นะคะ ชุดหนังจะเข้ารูปนะคะ แม้กระทั่งหัวหมอนนะคะ ในมือเนี่ยเป็นแบบฟรีไซส์ที่ถือเมื่อสักครู่ แต่ว่าที่เจ้าหน้าที่ใส่อยู่อะค่ะ จะเป็นแบบเข้ารูปเลย และรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นดีไซน์หนานุ่มค่ะ วัดให้ดูเลยนะคะ ว่าระดับความหนาของชุดหนังที่สวมทับเข้ามานะคะ จะหนาขึ้นประมาณ สอง นิ้วนะคะ อันนี้คือวัดตรงปีกเบาะเนาะ ด้านล่างก็เช่นเดียวกันค่ะ ในตำแหน่งของปีกเบาะด้านล่างของเบาะนั่งนะคะ ก็จะหนาสูงขึ้นมาอีกประมาณ สอง นิ้วได้นะคะ เพื่อเพิ่มความนุ่มและความหนา ก็สามารถเลือกดีไซน์ของชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์ ดีไซน์โซฟาได้ การเสริมความนุ่มนะคะ จะเสริมเป็นใยสังเคราะห์กดให้ดูนะคะ จะมีลักษณะของความนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นค่ะ เนี่ยค่ะ บีบได้เลย เหมือนกับนุ่มๆเหมือนนั่งโซฟาค่ะ มันจะเหมือนแบบใยหมอนอะไรประมาณนี้ค่ะ จะนุ่มๆนะคะเวลาที่สวมชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ ก็จะสวมเข้าไปแล้วก็เข้ารูปไปกับชิ้นงานของพนักพิงนะคะ แล้วก็เราจะใช้เมจิกเทปนะคะ ในการยึดติด จะแยกชิ้นกันนะคะ พนักพิงจะเป็นคนละชิ้นกันกับตัวเบาะนั่งค่ะ อย่างที่เห็นในคลิปตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการติดตั้งชิ้นงานของเบาะนั่งค่ะ นี่นะคะ ก็จะค่อยๆติดสำหรับรถแต่ละรุ่นนะคะ ก็จะมีการดีไซน์ค่ะ ให้ตัวชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์เนี่ยสามารถสวมแล้วเข้ารูป แล้วก็เหมาะกับกลไกในการปรับเบาะ แล้วก็ดีไซน์ของเบาะรถรุ่นนั้นๆนะคะ โดยที่การติดตั้งเนี่ยก็จะไม่ ไม่ไปติดขัดพวกรางเลื่อนต่างๆนะคะชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ ที่สวมทับไปเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเบาะรถยนต์นะคะ เวลาที่อยู่ในห้องโดยสารค่ะ ที่มีกรอบพลาสติกเป็นสีครีมนะคะ ตัวเบาะเนี่ยเป็นสีในโทนเดียวกันคือสีครีม ก็จะให้ความกลมกลืนกันของเฉดสีนะคะ ลักษณะของการเข้ารูปค่ะ แต่ว่าเป็นทรงดีไซน์โซฟาที่ดูฟูแล้วก็ เอ่อ ดูนุ่มขึ้นเนี่ยนะคะ ออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วดีไซน์โซฟานะคะ จะเหมาะกับคนที่ต้องการให้เบาะเนี่ยมีความนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของการเลือกสีหนังนะคะ เราสามารถเลือกสีหนังให้เข้ากับคอนโซล แล้วก็แผงข้างประตูก็ได้ อย่างคันนี้นะคะ ก็เลือกให้เข้ากับ เอ่อ สีของแผงข้างประตูนะคะ ส่วน ถ้าสมมุติว่ามีคำถามนะคะว่าแล้วเลือกสีอื่นได้ไหม จริงๆได้ค่ะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบเบาะที่สีสว่างมากนะคะ อย่างสีครีม เพราะว่ากลัวว่าเบาะเนี่ยจะเปื้อนง่ายนะคะ เราต้องมาคอยดูแลทำความสะอาด ก็สามารถเลือกเฉดสีใกล้เคียงกันได้นะคะ โดยอาจจะเลือกเป็นเฉดสีออกโทนนี้แหละค่ะ อันนี้มีแอบใบ้นิดนึงนะคะ เลขวันนี้ เอ่อ ก็เลือกโทนสีนะคะ เป็นเฉดเดิมเลย ก็คือโทนสีออกแบบแนวสีครีมอะไรประมาณนี้ แต่เลือกเฉดที่เข้มขึ้นมา ก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ ให้เลือก ก็เลือกเป็นสีน้ำตาลได้ ก็จะดูแลรักษาง่ายขึ้น แล้วก็เข้ากับแผงข้างประตูที่เป็นสีครีมได้ด้วยนะคะ กรอบพลาสติกที่เป็นสีครีมเนี่ย สีน้ำตาลก็เข้าได้ ก็จะเป็นอีกเฉดที่เข้มขึ้นมา หรือว่าถ้าสำหรับบางท่านค่ะ ต้องการตัวเลือกนะคะ ที่อยากมีแบบสีครีมด้วย เพื่อจะได้เข้ากับแผงข้างประตู อารมณ์ภายในรถนะคะ ที่เป็นสีโทนสว่าง แต่ก็ยังต้องการการดูแลรักษาที่ง่ายขึ้น ก็แนะนำนะคะ เป็นโทนสีแบบสีทูโทนได้นะคะ สีทูโทนก็คืออาจจะเป็นสีครีมนะคะ ร่วมกับสีน้ำตาล ก็ทำให้ห้องโดยสารกลมกลืนค่ะ แล้วก็มีมิติมากขึ้นด้วย สำหรับคันนี้นะคะที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยเป็นการติดตั้งชุดหุ้มเบาะรถยนต์อีกคันหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งกำลังสวมชุดหุ้มเบาะรถยนต์ดีไซน์หนานุ่มแบบโซฟาเช่นเดียวกันนะคะ คือดีไซน์เนี่ยต้องบอกเลยว่าหนังเนี่ยเป็นหนังเกรดพรีเมียมที่มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ แล้วก็มีลายหนังชัดเจน คือให้ความรู้สึกถึงความนุ่มเลยนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยเสริมใยคุณภาพ อย่างที่เห็นจับอยู่ในมือเนี่ย อันนี้คือตำแหน่งของการเสริมใยนะคะ ที่หนาขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วอย่างที่เห็นไปในข้างต้นของคลิปวิดีโอนะคะ คือดีไซน์เนี้ยออกแบบมาสำหรับท่านที่ต้องการให้เบาะเนี่ยมีความนิ่มขึ้น และสำหรับรถบางรุ่นเนี่ยนะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่าเบาะเนี่ยค่อนข้างแข็ง ฟองน้ำเบาะแข็งนะคะ ก็สามารถใช้ เอ่อ ตัวชุดหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเสริมเข้าไปได้ โดยการสวมรัดไปกับเบาะเดิมเลย แต่สำหรับบางท่านเนี่ยที่ต้องการปรับเปลี่ยนนะคะ โดยการเสริมให้นุ่มขึ้นแค่เบาะคู่หน้า ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปดัดแปลงเบาะเดิมๆเลย แค่ทำการสวมรัดเข้าไปเท่านั้นเองส่วนที่เห็นในคลิปวิดีโอตอนนี้นะคะ เป็นรถแบบ เอส ยู วี ก็คือมี สาม แถว สาม ตอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ชุดหนังก็ถูกหุ้มทีละชิ้นนะคะ ทั้ง สาม แถวเลย ก็จะให้ความรู้สึกนุ่มในทุกเบาะเลยนะคะ สำหรับท่านที่รูปร่างเล็กนะคะ ต้องการเพิ่มความสูงหรือว่าเพิ่มความหนาของเบาะ ก็แนะนำเป็นชุดหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ ดีไซน์นี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าทั้ง สิบหก ดีไซน์เนี่ยรุ่นนี้จะมีการเพิ่มความหนานะคะ ขึ้นมาได้เยอะมากที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ดีไซน์ของชุดหุ้มเบาะรถยนต์ดีไซน์โซฟาหนานุ่มแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะสั่งแค่คู่หน้า หรือว่าสั่งไปสวมรถเก๋งนะคะ สองแถว เอ่อ กระบะ สี่ประตูนะคะ หรือว่าจะเป็นรถ เอส ยู วี แบบนี้ สามแถว สามตอนแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ และ ไลน์ แอดของทางร้านเอาไว้ให้ด้วยนะคะท่านที่สนใจนะคะ แล้วก็ต้องการปรึกษาเรื่องการเลือกดีไซน์ชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์ หรือว่าต้องการชมนะคะ ดีไซน์ของโซฟาเนี่ยแหละค่ะ ว่าเวลาหุ้มกับรถยนต์ เอ่อ รุ่นของท่านแล้วนะคะ จะออกมาหน้าตาประมาณไหนก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะสำหรับท่านที่กำลังมองหาชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ ฝากติดตามเพจและฝากติดตามช anel ของร้านเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตผลงานใหม่ๆของทางร้านค่ะ จะได้มีไอเดียในการเลือกซื้อชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์ที่ตรงใจแล้วก็ถูกใจคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ